สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ แดดจ้าอยู่เลยเพื่อนๆ มาดูทะเลกันค่ะ แสดงว่าที่นี่ตอนหิมะเยอะนะคะ ก็น่าจะหนาพอสมควรเนาะ สาวๆได้ยินเสียงไหมคะ ขออนุญาตกลับกล้องเนาะ ให้ดูวิวค่ะเพื่อนๆสวยมากเลย แฟนบอกทะเล We can go down there?
Yeah, be careful.
โอเค แฟนบอกว่าตรงกลมๆตรงนั้นเขาอ่าเป็นดักจับปลาแซลมอนค่ะเพื่อนๆ ย้อนแสงไหมคะเพื่อนๆ ตะวันแดง เนี่ยแฟนบอกว่ามันมีไฟด้วยนะคะ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เนาะ นี่ที่นี่นอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ ที่นี่นอร์เวย์นะ แฟนพามาดูนะคะ โขดหินนึกถึงแถวภูเก็ต แถวสมุยเลยนะเพื่อนๆ น้ำเย็นมากเลย ตอนนี้ลม ลมเบาๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าลมแรงกว่านี้หนาวกว่านี้นะ อันนี้ลมยังไม่แรงอ่ะเพื่อนๆพัดเปิดกล้องหลัง เรากำลังเดินลงไปข้างล่าง แต่แฟนบอกว่าถ้ามันลื่นก็ไม่ต้องไปต่อ แต่ว่า นี่นะคะเพื่อนๆ พัดก็ไม่กล้าลงไปเยอะค่ะ กลัวมันลื่น ถ้ามีตะไคร่น้ำมันก็จะลื่นเนาะ ก้อนหินทั้งนั้นเลย ล้มหัวฟาดพื้นมา น้ำใสมากเลยเพื่อนๆ น้ำใส อ๋อ เป็นสาหร่ายค่ะเพื่อนๆ แฟนบอกให้ระวังเนาะ พัดก็สองจิตสองใจ ไม่น่าจะลื่นมั้งค่ะเพื่อนๆ สาหร่ายมันแห้งแล้วอะ เออ มันแห้งแล้วไม่ลื่นหรอกค่ะ I'm here <laughs> I'm here <laughs> น้ำใสมากเลย ธรรมชาติสวยๆที่นอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแคมป์คนวิวสวยมาก ให้ดูวิวค่ะเพื่อนๆ เป็นวิวที่สวยมากๆเลย เดินลงมาแฟนจอดรถนะคะ ที่นี่นอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ แฟนจอดรถไว้ข้างบนและพากันเดินลงมาข้างล่าง สวยจังเลย <laughs> สวยจังเลยค่ะ เย็นนะคะเพื่อนๆตอนนี้ ตอนนี้เย็น แดดจ้ามากค่ะเพื่อนๆ แดดแยงตาเหมือน ตะวันยังไม่ตกดิน โอ้ my god ตะวันยังไม่ตกดิน แดดแยงตา เหมือนประมาณสี่โมงเย็นบ้านเรานี่ขนาดสองสามทุ่มแล้วนะ เห็นว่ามันไม่ลื่นค่ะเพื่อนๆก็เลยเดิน วิวสวยมาก แฟนบอกว่าขับรถหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะไปถึงบ้านดึกเลย <laughs> พรุ่งนี้แฟนทำงานค่ะ พรุ่งนี้แฟนทำงานก็เลย เออระเหยไม่ได้อยู่นี่นานไม่ได้ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม สวยจังเลยค่ะ เนี่ย sunset now ก็ได้หอกตก ฮะ
Go that way.
ก็เด็ดวี <laughs> ตากล้อง ตากล้องอยากถ่ายรูปกับเพื่อนๆ หยุดหยุดหยุดจะถ่ายรูปจะถ่ายรูป สวยเนี่ยพัดจะให้ดูวิว ว้าว perfect ใครชอบกดไลค์หน่อยค่ะ ใครชอบกดไลค์หน่อยค่ะ เย็นนะคะเพื่อนๆ How many temperature now? nineteen right?
Yeah.
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งที่นอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ ลมมาเบาๆแต่ก็เย็น ขอบคุณเสื้อพี่จู้ค่ะ เสื้อ เสื้อสเวตเตอร์เสื้อกันหนาวของพี่จู้ช่วยได้ สวัสดีทุกๆ user เลยค่ะ ตากล้องนะคะ ย้อนแสงนะคะเพื่อนๆสวยอะเวียนหัวไหมคะเพื่อนๆเวียนหัวไหม สวยน่าชอบตรงนี้เออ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 
Okay.
โอเค now โอ้ยชอบจังเลย I really like the link one hundred like นะ <laughs> อยู่กับแฟนทำตัวเป็นเด็กค่ะเพื่อนๆอโนเนะบ้างหน่อมน้อยบ้างเนาะแดดแยงตาค่ะเพื่อนๆ อยู่กับแฟนต้องทำตัวเป็นเด็กค่ะ อยากให้เขารัก อยากให้เขาหลง เติมเสน่ห์ในทุกๆวัน แดดแยงตา let's go อ้าว not finish <laughs> not finish ดูเถอะตากล้องนั่งยองๆ
Come here.
<laughs> Come here. You don't go to
Stop.
<laughs> ผู้จัดการสั่ง
Stand.
Finish. I'm stand now. I'm not sitting. Over there, look over there. Wow, very nice. สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบความสวยที่นี่ ทะเลสวยๆ ที่นอร์เวย์ Look over there, darling.
Okay.
เพื่อนๆ มันแยงตาพัดมองไม่เห็นเพื่อนๆเลย แต่สวย นางก็ไม่บอกว่าที่นี่คืออะไรแต่รู้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ โขดหินเยอะค่ะเพื่อนๆ เวลาเดินต้องระวังนะ พัดเปิดให้ดู ดูสิ โขดหินก้อนหิน แต่มันไม่ลื่นเนาะ มันไม่ลื่นละโอ้โหสวยจังเลย เพื่อนๆดูวิวค่ะ Nice view, darling.
Mm-hmm.
Nice place, yeah. A little cold now. You can touch over there.
Yeah. No, I know.
<laughs> I know. พัดเผลอไปล้างมือน้ำเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแฟนก็มาจับมือพัดแฟนบอกเออมือ เย็น
I live in Norway, so I know.
<laughs> I know. มีมีการบอกรู้นะเขาอยู่นอร์เวย์เขารู้นะ Turn the รู้ก็บอกหน่อยก็ไม่ได้เนาะหลอกให้เราไปจับน้ำ Sunset อ๋อ bird.
Yeah? You sure?
Yeah, I'm so much.
Uh-huh.
But uh, right now the sun, right? That's why, oh, not clear the eyes. The eye not clear because much sun. สวยจ้า เปิดวิวให้ดูค่ะเพื่อนๆ Oh my god สวย เย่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 เปิดกล้องหลังให้ดูเรื่อยๆดีกว่า Maybe. Wait, don't see the camera. Okay, let's go. <laughs> That the not wrong way to go to the car, right?
Uh-huh.
<laughs> Do you remember?
Car is up that road.
Really? ถามแฟนว่าจำทางกลับมา Do you remember the way for back to the car?
Yeah.
จำทาง
Remember I help you here?
<laughs> ถามแฟนว่าจำทาง โอ้ darling, look, look, look. Who's that? When I'm who's high now? <laughs> พากันยืนสองคนตายายดูเงาตัวเองค่ะ <laughs> ดูเงาตัวเองสองคนตายาย เดินเล่นไปตามประสาค่ะเพื่อนๆอ่า When I'm called to my sister in the morning, she asked me many a snake over there too because much forest.
No, no snakes in Norway.
<laughs>
Only orm.
สวัสดีทุกๆ user. What's that?
Hoggorm.
What's that?
Yeah, looks like snake, but it's not a snake.
อ๋อฮะอ่าฮะ
Uh,
Only five people. Oh my god. โอ้ยเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ
How's that? Cold?
Uh, yeah. Look my you can touch my ตุ้ง ขอนะ
Mm-hmm.
ตุ้งมือเย็นค่ะเพื่อนๆ น้ำมูกก็ไหล เนี่ย ถ้าอากาศเย็นน้ำมูกไหล สวยจังเลยอ่ะ ต้นไม้ ต้นไม้กำลังขึ้นมันก็ดูสวยดีนะเพื่อนๆ This one the same. Oh my god.
Mm-hmm.
<laughs> เที่ยวรอบดึกค่ะเพื่อนๆสองทุ่มครึ่งยังพากันเที่ยวอีกนะสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งไปถึงบ้านสี่ทุ่มครึ่งกว่าจะได้อาบน้ำกว่าจะได้นอนห้าทุ่มพรุ่งนี้แฟนไปทำงาน สุดยอดไหมคุณสา สามีดีเด่นนะคะ กลับดึก ตื่นแต่เช้าไปทำงานก็ยอม มีเวลาพาแฟนเที่ยวน้อย <laughs> มีเวลาพาแฟนเที่ยวน้อย เราจะยากอะไรเพื่อนๆ นั่งเมาส์มอยไปสิ ไลฟ์สดไปสิ เดี๋ยวก็หมดวันแล้วเนาะ <sighs> อากาศเย็นน้ำมูกไหล Look look over there เพื่อนๆดูนะ กี่โมงแล้วคะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ eight thirty in Norway now สองทุ่มครึ่งที่นอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆพัดเปิดกล้องให้ดู สวยมาก สวยเนาะ ดูธรรมชาติของนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ สวยมากมากเลย แฟนบอกว่าแคมปิ้งนะคะ เขามาตั้งแคมป์แล้วก็ เขาจะมาแต่ช่วงซัมเมอร์ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นหน้าหนาวเขาไม่มานะ หน้าหนาวมีหิมะนะคะ ก็จะไม่มีคนอยู่ บริเวณนี้ก็จะไม่มีคนอยู่ แต่เขาจะมาช่วงซัมเมอร์กัน มาตั้งแคมป์ บางคนเขาจะมีรถบ้านเขาจะมาเที่ยวกันเนาะ อืม น่าอยู่เนาะ ต้องคนมีตังค์จริงๆ That mean rich people or what?
No, normal people.
อ๋อ คนทั่วไปก็มาได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกับรวยก็โอเคนะ สวยจังเลย เห็นทุ่งหญ้าเขียวๆ เห็นทุ่งหญ้าเขียวๆ สวยมากเลย เป็น แฟนพามาดู อืม แฟนพามาดู So we will back home. It's okay, darling.
Yeah, we are going home.
Don't go. Yeah.
Yeah.
กลับบ้านดีกว่าแฟนบอก
Home ten, maybe ten thirty.
Are you tired? Maybe because you drive much again. แฟนกลับ แฟนขับกลับบ้าน กลัวนางเหนื่อย
Uh, I'm not tired.
I'm not tired. ขับรถคนเดียวสงสารคนขับรถ
Tired at work tomorrow, maybe.
<laughs> What time for set out arm? Six o'clock again?
Yeah, five fifty.
Five fifty. <laughs> สวยไหมคะเพื่อนๆ มีภูเขา มีบ้าน มีรถ Enough for you water.
Yeah, much. Cold water.
สวัสดีค่ะ ยังไม่นอนเหรอคะ หรือว่าตื่นกันแล้ว <laughs> Are you wake up? <laughs> Someone wake up. One o'clock in Thailand, right? <laughs> ตีหนึ่งของไทยหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ตีหนึ่งของไทยหรือเปล่าอะใครยังไม่นอนก็จะได้ say good night ใครตื่นละแล้วตื่นเช้านี้ก็จะได้ good morning <laughs> เวลาเราไม่ตรงกันค่ะเพื่อนๆ เวลาที่นอร์เวย์ช้ากว่าเวลาประเทศไทยห้าชั่วโมงเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดินขึ้นเขาสองคนตายายค่ะ เดินขึ้นเขาสองคนตายาย เพื่อนๆให้ดูวิว เดินขึ้นเขา รถจอดอยู่ตรงนู้น ภูเขาสูงลิบเลย เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นกันค่ะเพื่อนๆ ย้อนแสงหน่อย ดูตูดผู้ชายไปค่ะ <laughs> ดูตูดผู้ชายไปก่อนค่ะ <laughs> แกล้งแฟนได้เรื่อยตลอด แกล้งแฟนได้ตลอดตลอดเลย <sighs> คนขี้อายแต่ชอบ ชอบเข้ากล้องนะเพื่อนๆ เป็นคนขี้อายบางครั้งก็อยากเข้ากล้องบางครั้งก็ไม่อยากเข้ากล้อง เหนื่อยหอบคนแก่ <laughs> คนแก่เดินขึ้นเขาลงเขาก็เลยเหนื่อย We are here. What's the name? เราอยู่ที่นี่ Holmen, right?
Yeah.
Holmen.
Holmen, she's camping.
Holmen, she's camping.
Yeah.
Holmen. <laughs> What are you doing, darling? We are here. We are here. เราอยู่ที่นี่ นะคะ เราอยู่ที่นี่ สวยนะเพื่อนๆ สวยเนาะ เสียดายอ่ะ Here, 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 here. ว้าว perfect. โอเคค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ดึกแล้วกลับบ้านดีกว่า ก็นะ อยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ Oh my god อยู่นอร์เวย์ค่ะสาวๆ ตอนนี้อยู่ที่นอร์เวย์ค่ะ สวัสดีทุกๆ user เลยค่ะ แฟนส่งรูปให้เป็นร้อยรูปเลยนะคะเพื่อนๆ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจังเลย ขับรถอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงบ้าน อาบน้ำนอนสองคนตายายนะคะ วันนี้งดอีกหนึ่งวันนะคะ งดเรื่องบนเตียงอีกหนึ่งวัน เมื่อวานก็งดเรื่องบนเตียง วันนี้ก็งดเรื่องบนเตียง ผู้บ่าวเหนื่อยแล้วค่ะ ผู้บ่าวมาไม่ไหว ผู้บ่าวไม่มีแรง ผู้บ่าวไม่มีแรงฮึบแล้วค่ะ คืนนี้ก็นอนกอดกันอย่างเดียว Right?
Hmm?
Tonight we only hug and <sighs> No, don't say anything, darling. <laughs> Don't say anything. Please help me.
Say anything about?
<laughs> The word if not good because eighteen plus, right?
Uh-huh.
Okay, let's go. Let's go. Go to home. Go, go, go. Bye bye เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้หกโมงเย็นมาเรียนภาษาด้วยกันค่ะ คิดถึงทุกๆคนนะ เดินทางกลับบ้านค่ะ Good night everyone. Look over there. ดูสิค่ะเพื่อนๆ Oh my god. Be careful, darling.
I'm careful.
<laughs> ขับรถลงเขาค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราไปเดินเล่นกันมา อ่านี่ค่ะเพื่อนๆ กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ Good night ค่ะ